สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ วันนี้เราจะร่วมเดินทางไปกับยายกับน้าแต่นะคะ ไป
ไปทำบุญกฐิน
ไปทำบุญกฐิน ไปไสเกาะ
ไปทำบุญกฐิน ไปอัน ไอ้ลูกหลานเพิ่นเฮ็ดบุญกฐิน
อ๋อ
ไปเอาบุญนำเพิ่น
อยู่ไสเกาะ อยู่
อยู่บ้านหนองปลาไหล บ้านกุดมะฮงพุ้นน่ะ เกียมบ้านกุดมะฮงพุ้นน่ะ บ้านน้อยดงสว่าง
อันบ้านน้อยดงสว่างนี่นะ อันมันมีความหลังเลย ผู้ลางคน
บ่
เออ ความหลังของผู้ลางคน
บ่ <laughs> เออ
เออ วันนี้เราก็จะเดินทางไปบ้านกุดมะฮงนะคะ
กุดมะฮงดงสว่าง
พอใส่แล้วมันเขียวเลยเนาะ
นั่นละ อันนั้นมันฟันมันนี่บ่ดีจักเทื่อ
เรากำลังใกล้จะถึงมุกดาหารค่ะ กำลังจะถึงถนนเลี่ยงเมือง เบ้ย โอ้ย
มันจะชั่วโมงหนึ่งฮอด บ่ถึงมั้ง
บ่ถึง คันฮอดมุกแล้วก็ไปนิคมนั่นก็บ่ถึงนะ เบ้ย โอ้ย ขี้เดียดเด้อเว้ย ขี้เดียดบ่แม่
เป็นวินๆ อยู่ในมื้อนี้
ลอตเตอรี่เด้อ ลอตเตอรี่เด้อ
ป้า เดี๋ยวมันติดขึ้นจนจำ
โอ้ย มัน
เออ เอาจำนั่นก็
เขาเฮ็ดมาให้ติดไปโลดนะ
<laughs>
ใครแต่บ่ติดฮอดหู ไปลื่นคนเฮ็ด เขาเฮ็ดมาให้ติดก็ติดไป
จักรยานย้อนสอนได้นี่
ฮะ
จักรยานย้อนสอนได้นี่
คนมันใจเนาะ เบิ่งแต่เขียวแล้วโลด เบิดไปหลายเหลี่ยมแล้ว ย้อนสอนนี่แหละ
น่าจะไปไกลๆ นี่นะ
ไปนะแล้ว
ไปร้านอาหาร
เดินทางค่ะ เดินทาง
สวัสดีทุกท่านนะครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนเด้อ เอามื้อนี้สิไปเอาบุญเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว ปอบสัมภเวสีผู้ใดบ่ทันได้เกิดก็บอกมา กูสิอุทิศไปให้
เด้อ ใส่เสื้อเหลืองเตรียมไว้นะ
ฮะ
ใส่เสื้อเหลืองเตรียมไว้
อีหลี อ่ะพี่น้อง เอากูสิ คือสิเข้าเกียร์หลายเทื่อแต่ว่า เดี๋ยว อย่าฟ้าว อันนี้มันคือสิตกลงมาบ่
มันเบิด
ของข่อยมันแฮงบ่ค่อยดีปานใด
เออ มันสิเบิดอัน มันลอยล่ะ
สวัสดี FC นะครับผม สวัสดีคนที่ฮักข่อยแล้วก็ซังข่อยพี่น้องเอ้ย ซุมเจ้าซังก็ซังโลด อยากซังก็ซังข่อยซะ วันนี้จะพาน้าต่ายแล้วก็พายายไปเอาบุญกฐินนะครับผม ไปเฮ็ดบุญพี่น้องเอ้ย
บ่ค่อยแดดปานใดเด้มื้อนี้
ไม่ได้อ่านชื่อต้องขออภัยด้วยนะครับผม
น่าจะไม่ถึงชั่วโมงก็น่าจะถึง เพราะว่าออกจากถนน เขาเรียกว่าอะไรอะ เลี่ยงเมือง ถนนเลี่ยงเมืองไปก็จะไปที่
สวัสดีป้า
ผ่านไป
สวัสดีแมวตาเพชรด้วยนะครับ พี่แม่ขอสติกเกอร์นี่แม่ ขอสติกเกอร์นะจัก 100 หนึ่ง เร็ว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 
ขอสติกเกอร์ค่าลอตเตอรี่
ขอสติกเกอร์ ตอนนี้กำลังจะเป็นพนักงานขายลอตเตอรี่แล้วนะครับ อีหลี
ใส่แว่นดำ
คันได้หลายๆ ข่อยก็สิไปทำบุญ ไปสละ
สโนวา
ก็ยังไงยังไงก็จะทำศาลหลักบ้านมันต้องเสร็จแน่นอนครับผม ต้องเรียบร้อยแน่นอน อาจจะมีเงินก็เฮ็ดไป นั่น อันนี้แมวตาเพชรทำเป็นตัวอย่างแล้วนะครับผม 100 บาทนะครับ ทุกท่านที่เข้ามาดูก็จงดูเยี่ยงอย่างของแมวตาเพชรไว้นะครับ ซื้อสติกเกอร์บ่เป็นนะครับ เข้าไปใน YouTube แล้วก็ถาม YouTube เลยนะครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดครับผม มีบ้านขายบ้าน มีเฮือนขายเฮือน มีรถขายรถครับ ขายฮอดผัวฮอดเมียครับพี่น้องเอ้ย <laughs> มาซื้อสติกเกอร์ให้ข่อยแหน่เด้อ ผัวบ่ดีก็เตะลงป่าครับพี่น้องเอ้ย อย่าไปเงือด อย่าไปเงือด ภาษาผัว อีหลี ตอนนี้เรากำลังดูว่าเราไลฟ์สดตั้งแต่ออกจากดงหลวงมามุ่งสู่อำเภอเลิงนกทา จะใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบน่าจะไม่ถึงชั่วโมงนั่นแหละ ผมจะได้สติกเกอร์จากผู้ที่มีพระคุณที่มีน้ำใจ ห้อยๆๆๆ คือย่างมาจั่งซั่น โอ้ เอา มีแต่แม่ข่อยที่ว่าส่งมาน่ะแม่ ตายแล้ว
ถ้าก๋วยเจ๋งบอกว่ามันแม่ที่แท้จริงได้เป็นจั่งซั้นนะ
อะไรนะ ขับรถดีๆ โอ้ย ขับรถดีมากเลย นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจยืนตะเบะให้ตลอด เรียกทุกด่าน เขาเป็น โอ้ย ข่อยบอกเลย ข่อยขับดีตลอดเลย แต่จะให้ความเคารพกับกล้องอยู่ข้างทางตลอด อีหลี เราจะไม่ค่อยอะไรมากมาย นอกจากว่าถ้ามีป้ายขึ้นบอกว่าตรงนี้จะมีกล้องวงจรปิด จะมีนั่นเนี่ย เราจะชะลอรถทันทีนะครับผม บ่ต้องบอกให้ยากครับ บ่ต้องบอกให้ยาก เป็นคนวานรสอนง่ายครับพี่น้องเอ๋ย
เพื่อแอคชั่นบ่
ฮะ
ชะลอเพื่อแอคชั่น
เพื่อสิบ่ได้ถืกถ่ายรูปนี่แหล้ว ข่อยก็บ่อยากเป็นคนดังปานนั้น อย่ามาถ่ายรูปข่อยเด้อ ข่อยฮู้จักทุกด่านนี่ ทางหน้านี่สิมี ทางหน้านี่สิมีนั่นอยู่ สิมีกล้องเป็นแผงเลยครับพี่น้องเอ้ย วันไหนเราได้ถ่ายรูปก็ถือว่าเราก็ช่วยชาติไป สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยายก็อยู่ข้างๆ นี่แหละครับ ยายก็อยู่ข้างๆ วันนี้ไปทำบุญนะครับผม ทำบุญกฐินนะครับ เอาบุญกฐินพี่น้องเอ๋ย วันนี้ก็ตั้งกองบุญ พรุ่งนี้ถวายนะครับ
ที่ร่วมเดินทาง ที่ร่วมเดินทาง ทาลิปบ่แม่
ลิปก็มี
ลิปมันเด้
อันนี้ก็ทามาเด้ ลิปมัน
ยังปากบ่แห้ง
ลิปมันเก็บเอา หมาเห็นหมามันขับก็ล็อกก็ล็อก หมาปอมๆ ขับก็ล็อกก็ล็อกอยู่เลย ของสดิ้ง
เห็นบ่ ฟังในบีเป็นแผงอยู่ เห็นบ่ เอ้ย ปวดโป้โป้หมดแตกแล้วสุดเจ้าเนาะ เอาคักๆ รถ
ค่ะ และเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ปล่อยให้กับน้าแตไลฟ์สดไปก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย
วันนี้ไปทำบุญ